สวัสดีค่ะ พบกับรายการป้ายยาพาเพลินค่ะ วันนี้อาจิ จะมาทำการแกะของค่ะ คืออาจิสั่ง หูฟังบลูทูธมาจากนี่ค่ะ เจ ดี Central ค่ะ เพราะว่าอาจิต้องการออกกำลังกายไม่ว่าจะนอกสถานที่หรือในสถานที่อาจิก็เลยลองสั่งหูฟังเซตนี้มาค่ะ เดี๋ยวเราไปทำการแกะกล่องกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวตัดจากทางด้านนี้เลยแล้วกัน นี่ค่ะ แกะแบบนี้เลย เอ อาจิสั่งสี จริงๆอาจิสั่งสีแดงมาใช่ไหม แต่ทำไมข้างหน้าเป็นสีดำ <laughs> มาค่ะ จะเป็นนี่ค่ะ เดี๋ยวอาจิจะเอาให้ดูค่ะ เป็นหูฟังของ Lenovo ค่ะ ตัวนี้จะเป็นหูฟัง Lenovo XE ศูนย์ ห้า ค่ะ เป็น Wireless Sport Bluetooth Handset ค่ะ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ค่ะ สามารถใช้งานได้ถึง ห้า ชั่วโมง แล้วก็การชาร์จไฟค่ะ อยู่ที่ สอง ชั่วโมงค่ะ เขาจะมีรายละเอียดบอกทางด้านหลังกล่องตรงนี้เลย ตัวนี้จะเป็นรุ่น XE ศูนย์ ห้า ค่ะ มาเดี๋ยวเรามาทำการแกะกล่องดูภายในกันเลยดีกว่า ตัวนี้เป็น อ๋อ เป็นสีแดงค่ะ หน้ากล่องจะเป็นสีดำก็จริง แต่ภายในข้างในจะเป็นสีแดง มีสองสีนะคะ ก็คือสีดำแบบนี้ แล้วก็ สีแดงแบบนี้ค่ะ สีแดงค่ะ เดี๋ยวอาจิรีวิวให้ดูกันก่อน เดี๋ยวมา มาบอกราคาท้ายคลิปกันค่ะ เดี๋ยวแกะออกมาเลย นี่แบบนี้ เป็นหูฟังแบบนี้ค่ะ เขามี ตัวเหมือนแม่เหล็กด้านหลังค่ะ เดี๋ยวเราคล้องคอกันเลย แยกออกได้แบบนี้ค่ะ ใช้งานได้สะดวกสบายมาก แล้วก็ใส่เข้ามาแบบนี้ นี่ค่ะ ก็จะไปวิ่งไปออกกำลังกาย ไม่ว่าจะอยู่ในยิม อยู่ด้านนอกหรืออยู่ภายในบ้านค่ะ เราก็สามารถใช้บลูทูธแบบนี้ได้เลย ออกกำลังกายได้ตามสะดวกสบายของเรา หรือจะเป็นฟังเพลงค่ะ แบบนี้ สายก็จะไม่เกี่ยว ไม่เป็น แล้วก็จะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ เราคล้องกันแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราจะให้ดูตัวนี้ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวยี่ห้อของเขาเนาะ Lenovo ฝั่งนี้จะมีตัวเหมือนให้เรากดเชื่อมต่อ มีบวกเพิ่มเสียงลดเสียงค่ะ แล้วก็ตัวชาร์จ ตัวนี้จะเป็นบลูทูธใช่ไหม เขาก็จะมีตัวชาร์จมา จะอยู่ตรงนี้ ด้านนี้ค่ะ แกะจากตรงนี้ ตัวนี้ยังจะมีเหมือน หน้าตัวนี้น่าจะเป็นช่องไมค์ไหม เป็นรูแบบนี้ สีแดงสวยมากๆเลยค่ะ สวยสะดุดตาเลย ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ เขายังมีสายชาร์จมาให้เรา แล้วก็ตัว เหมือนเป็นตัว นี่ค่ะ เป็นยาง ซับ ใส่หูอีกทีหนึ่ง คู่มือ ก็จะเป็นภาษาจีนเนาะ ไม่แน่ใจว่าคู่มือมีภาษาอังกฤษหรือเปล่า อ่ะ มีภาษาอังกฤษ และก็ภาษาจีน เดี๋ยวเราคู่มือเก็บกลับไปในกล่อง เดี๋ยวเราไปเทสเสียงกันค่ะ ไปทำการเชื่อมต่อกัน เชื่อมต่อกับตัวสมาร์ทโฟน เราได้ทำการเปิดบลูทูธของตัวโทรศัพท์ของเราเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราลองทำการเปิดสัญญาณ นี่ค่ะ จะมีแสงไฟขึ้นในการหา เดี๋ยวเราขอดูก่อนนะว่ามันขึ้นไหม นี่เขาจะขึ้นมาเลย นี่ค่ะ ชื่อสัญญาณตัวบลูทูธเป็น Lenovo XE ศูนย์ ห้า ค่ะ เดี๋ยวเรากด จับคู่เชื่อมต่อ เขากำลังจับคู่ แล้วก็กดการขอจับคู่ค่ะ เรากดตกลงไปเลย สักครู่นะคะ ถ้าทำการเชื่อมต่อเสร็จแล้วค่ะ แสงไฟกระพริบที่เป็นสีน้ำเงินสีแดงค่ะ จะกลายเป็นกระพริบเป็นสีน้ำเงินอย่างเดียว แล้วก็ในตัวที่เราเชื่อมต่อบลูทูธไปให้ดูในหน้าโทรศัพท์เนาะ จะเป็นตัว Lenovo XE ศูนย์ ห้า เชื่อมต่อสำเร็จแล้วค่ะ แล้วก็จะมีบอกของข้อมูลแบตเตอรี่ค่ะ ตอนนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราไปทำการฟังเพลงกันดูว่าเสียงดีไหม แล้วก็ตัวแบตจะลดลงหรือเปล่า เดี๋ยวอาจิทำการใช้ไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นการรีวิวว่าตัวแบตเตอรี่อยู่ได้นานแค่ไหนค่ะ เราเปิดเป็นเพลงเนาะ เพลงไหนดี เอาเป็นเพลงที่อาจิชอบฟังแล้วกัน แล้วก็เทสเสียงได้ จะเป็นเพลงสากลค่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะ อ่ะ น่าจะเป็นอันนี้ เดี๋ยวเพิ่มเสียงแป๊บหนึ่งนะ ต้องฟังช่วง intro ข้างหน้า ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้ว แป๊บนึงนะ เหมือนเขากำลังแยกเสียง ได้ยินเสียงกีตาร์ค่ะ เสียงกีตาร์ โอ้ นี่ค่ะ เพลงที่อาจิใช้ฟังเป็นอันนี้ คือจากที่ฟังค่ะ เขาจะแยกเสียงออกได้อย่างชัดเจนเลย แต่อาจจะไม่ได้ยินเสียงเบสนิดนึง อาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเบส อาจิก็ไม่ค่อยได้ใช้หูฟังเท่าไหร่เนาะ อาจจะบอกได้ไม่หมด แต่คือโดยรวมแล้วก็เขาก็จะมีฝั่งนี้ก็จะแยกเป็นอีกอย่างหนึ่ง ฝั่งนี้ก็จะแยกเป็นอีกอย่างหนึ่ง แต่พอรวมๆแล้วค่ะ ก็ถือว่าใช้ได้ ใช้ได้เหมือนกัน เมื่อกี้ฟังไปแค่แป๊บเดียวเนาะ เดี๋ยวดูว่าตัวแบตเขาได้ลดลงบ้างไหม แต่คิดว่าไม่น่าจะลดลงอ่ะ ก็ยังใช้งานได้ สวยเลย นี่ค่ะ เราก็จะย้ำอีกทีค่ะว่าหูฟังตัวนี้เป็นของ Lenovo ค่ะ เป็นของ Lenovo เป็นตัว X E ศูนย์ ห้า ค่ะ ตัวนี้เป็นตัว X E ศูนย์ ห้า เป็นตัว Wireless Wireless Sport Bluetooth Handset อาจีสั่งตัวนี้ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้ มาจาก เจ ดี Central ค่ะ ราคาตัวนี้นะคะ เดี๋ยวขออาจีดูราคาแป๊บหนึ่ง ตัวนี้ค่ะ นี่เลย ให้ให้ดูจากหน้านี้เลย ก็คือสีแดงที่อาจิสั่งมาค่ะ จะเป็นราคาที่ สามร้อยสิบเก้า บาท จากราคาปกติ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ และยังมีคูปองส่วนลดให้อีก ถ้าเป็นสีดำค่ะ ตัวสีดำนี่ค่ะ นี่จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ราคาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเก้า บาทค่ะ ตัวสีดำจะถูกกว่า แต่ต่างกันไม่มากค่ะ แต่อาจิก็เลือกเป็นสีแดง เพราะที่บ้านชอบสีแดง ก็จะมีอุปกรณ์ให้ประมาณนี้ ก็จะเป็นการใช้งานแบตเตอรี่ยาวนาน เบาและพกพาได้สะดวกสำหรับ เดสก์ท็อป โทรศัพท์ และก็คอมพิวเตอร์ค่ะ พกไปได้สะดวกสบาย แต่สำหรับอาจิในการใช้งานของอาจิค่ะ ที่สั่งมารอบนี้ก็คือใช้มาออกกำลังกายค่ะ เดี๋ยวเราไปรีวิวกันอีกทีหนึ่งในคลิปหน้านะคะ ว่าการใช้งานจะมีประสิทธิภาพอยู่ได้นานแค่ไหนค่ะ ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง แล้วก็ต้อง ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ที่เสียสละเวลาในการรับชมอาจิในคลิปนี้ค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจิด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างมาได้ค่ะ ว่าชอบไม่ชอบแบบไหน อยากให้อาจิรีวิวอะไร หรืออยากเป็น ผู้สปอนเซอร์ใจดี สามารถส่งสินค้ามาให้อาจิรีวิวได้ค่ะ ทักมาที่เพจอาจิ New Car Family ได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะว่าสั่งมาจาก เจ ดี Central ค่ะ แล้วก็ตัวสินค้าจะเป็นแบบนี้เลย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ